สวัสดีครับผม Addtive จาก K Red Flame นะครับผมวันนี้ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้มารีวิวปืน AUG A3 Garena Series 2 นะครับ เพิ่งเป็นซีรีส์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาไม่กี่วันนี้นะครับ เป็น ซีรีส์ต่อจากซีรีส์นี้นะครับ ซึ่งจะออกมาทุกปีนะครับ โดย Garena จะออกซีรีส์ใหม่ทุกปีฮะ ความแตกต่างของเจ้าซีรีส์นี้กับ AUG ธรรมดาก็อยู่ที่มีแม็กมากกว่าครับที่ 45 นัดนะครับ โดย AUG ปกติจะมีแค่ 30 นัดนะครับ แต่ก็เท่ากับซีรีส์ปกติแหละครับ ซีรีส์ทั่วไปนะครับ จะมีความโดดเด่นที่รูปที่สีมันนะครับ คือมันจะดูเท่ฮะคล้ายๆกับ AUG แชมป์นะแต่ก็ มันไม่เหมือนกันเท่าไหร่ครับ โอเค ฉายาที่ผมจะใช้ในการเล่น AUG นะครับ ก็คือลั่น4ระเบิดไกลแล้วก็โยก2นะครับผม โอเค ลุย แต่คนถามว่าทำไมชอบเล่น Red Rock นักแข่งชอบวอร์ม Red Rock กันก็เพราะว่า ด่านนี้เป็นพื้นที่ในระดับเดียวครับ คือเหมือนทำให้เรา วอร์มในการวัดหัวไปเลยครับ เพราะส่วนมากนักแข่งเขาจะเล็งหัวกันนะ โอ้ย โอ้โห K2 หัว ของจริง ตกใจหมดเลย เนี่ยครับ ใครๆเขาใช้กันฮะ AUG ซีรีส์นี้ โอ้โห ช็อตนี้โหดมาก โดดลงมาขายไม่ทันถึงพื้นเลย หมวกหลุดนะครับผม หมวกหลุดอีกแล้ว โอ้นี่ไม่ตายนะครับ คือ พอกดอัดวิดีโอแล้ว มันจะแหลก <laughs> ใครที่อัดวิดีโอเล่นแล้วจะเข้าใจนะครับผม พอเครื่องแหลกเนี่ยครับ โอกาสที่เรายิงหมวกหลุดอะมันจะเยอะขึ้นนะฮะ ตามความรู้สึกผมนะ เมื่อกี้2หัวติดเลย ถ้าใครเล่นเรา จะเข้าใจนะครับผม โอ้โห ผมยิงหมวกหลุดนับหัวไม่ทันอ่ะ โอ้โห เยอะมาก ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นบ้างแต่คอมผมไปนะ ถ้าเครื่องแหลกนี่หมวกหลุดกระจาย โอ้ เขาแม่นจริงนะ ยิงไปบ่นไปนะครับ รายการนี้ หลุดอีกแล้วอ่ะ ผมนี่ยืนขึ้นเลยครับ เฮ้ย ทำไมมันแปลกๆวะ หลุดอีกแล้ว ใครนับได้นี่นับเลยครับ ว่าหลุดไปกี่ตัว ผมว่าเกิน10มันยิงผมไม่เห็นหลุดเลย โอเค จะได้จบสักทีอีก6ตัว หมวกหลุดอีกแล้ว ผมนี่ยืนขึ้นเลยครับ